ยี่สิบสามนะคะ ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาต่อจากพรีดิวค่ะ
เออ
เอฟ ห้าสิบสาม
เออ
เหมาเหมาที่ สามสิบดื่มเชิญที่โต๊ะยี่สิบสาม
เอห้าสามลูกเอห้าสาม
ครับผม เชิญครับ โปรเหมาเหมาคืนนี้เชิญ เอฟ ห้าสิบสาม ที่โต๊ะยี่สิบสามครับผม เชิญครับลูก
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สองค่ะห้าดื่มครั้งที่สามค่ะ
หกดื่มค่ะหกดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะหกดื่มครั้งที่สองค่ะ
เจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
แปดดื่มค่ะแปดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ แปดดื่มครั้งที่สองสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
เก้าดื่ม สิบดื่มครั้งที่สองค่ะ
สู้ไหมจ๊ะสิบเอ็ดดื่มค่ะสิบเอ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ สิบเอ็ดดื่มครั้งที่สองค่ะว่าไงคะ
สิบสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
สิบสองแล้วค่ะ ว่าไงคะว่าไงคะ
สิบสองดื่มครั้งที่สองค่ะ
มาดามแนทว่าไงคะสิบสองดื่มแล้วนะ
สิบสองดื่มครั้งที่สามค่ะลงโต๊ะสามเจ็ด
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง สองดื่มครั้งที่สองถ้าไม่มีใครสู้ขออนุญาตปิดสองดื่มอาซีดื่มค่ะ
สี่ดื่มค่ะ ขออนุญาตค่ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่ดื่มครั้งที่สองค่ะ และสี่ดื่มครั้งที่สามค่ะ
ห้าดื่มค่ะขออนุญาตห้าดื่มค่ะห้าดื่มที่โต๊ะยี่สิบสองค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะห้าดื่มครั้งที่สองถ้าไม่มีใครสู้ขออนุญาตไปห้าดื่มครั้งที่สามปิดจบที่โต๊ะยี่สิบสองค่ะเชิญเอาคืนนี้เชิญ
มาหาพี่เลย โอ้ดี ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
เอฟ ห้าสามที่โต๊ะยี่สิบสามครับผมเชิญครับลูก มานี่มามานี่มาลูกมา
ขอ ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
เอฟ แปดสิบ แปดสิบนะคะห้าดื่มห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครเพิ่มเติมไหมคะ มีใครเพิ่มเติมไหม ห้าดื่มครั้งที่สองค่ะ
อ่า
ห้าดื่มครั้งที่สามค่ะลงโต๊ะสิบเอ็ดค่ะ
เออ มีใครเพิ่มเติมไหมจ๊ะเลือกก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ
ขออนุญาตค่ะมาม่ามามาขออนุญาต ค่ะ เอฟ สามสามนะคะโต๊ะสิบเจ็ดค่ะโต๊ะสิบเจ็ดเปิดที่สี่ดื่มค่ะโต๊ะสิบเจ็ดสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งโต๊ะสิบเจ็ดสี่ดื่มครั้งที่สองโต๊ะสิบเจ็ดสี่ดื่มครั้งที่สามค่ะและขออนุญาตต่อค่ะโต๊ะ วี หนึ่งค่ะ
สามดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะมีใครสู้ไหมคะ
เออ ห้าดื่มค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะห้าดื่มครั้งที่สองค่ะ
เจ็ด
สู้ไหมจ๊ะ
หกดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
หกดื่มค่ะว่าไงคะ
หกดื่มครั้งที่สองค่ะ
สิบดื่มค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะสิบดื่มครั้งที่สองค่ะและสิบดื่มครั้งที่สามค่ะ ลงที่โต๊ะสี่เลยลูก
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะต่อเนื่องนะคะโต๊ะสามเจ็ดห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สองค่ะ
รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะมีใครสู้ไหมจ๊ะ
ห้าดื่มครั้งที่สามค่ะ
หกดื่มค่ะหกดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะหกดื่มครั้งที่สองค่ะ
เจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
แปดดื่มค่ะแปดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ แปดดื่มครั้งที่สองนี่รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะว่าไงจ๊ะ
เก้าดื่ม สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
สิบดื่มครั้งที่สองค่ะ
สู้ไหมจ๊ะสิบเอ็ดดื่มค่ะสิบเอ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ สิบเอ็ดดื่มครั้งที่สองค่ะ
สิบสอง สิบสองสิบสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
ว่าไงคะ สิบสองแล้วค่ะ ว่าไงคะว่าไงคะ
สิบสองดื่มครั้งที่สองค่ะ
มาดามแนทว่าไงคะสิบสองดื่มแล้วนะ
สิบสองดื่มครั้งที่สามค่ะลงโต๊ะสามเจ็ด
เออ
ลงโต๊ะสามเจ็ดเลยค่ะ
เริ่มต้นที่สองดื่มสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะสองดื่มครั้งที่สองขออนุญาตปิดเลยสองดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะยี่สิบสองค่ะ
เออ
ขออนุญาตก่อนนะ
หกดื่มค่ะ หกดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ เจ็ดดื่มค่ะ แปดดื่มที่โต๊ะสิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบดื่มที่โต๊ะสิบเจ็ดค่ะโอ้ มีใครสู้ไหมคะตตอนนี้ยี่สิบแล้วค่ะ มีใครมากกว่านี้ไหมคะ ดื่มครั้งที่สามค่ะ
ขออนุญาต
ลงที่โต๊ะสิบเจ็ดมาดามแนทเลยลูก
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตต่อที่โต๊ะที่สองดื่มโอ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  เอฟ เจ็ดแปดเริ่มต้นที่สองดื่มค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองถ้าไม่มีใครสู้ขออนุญาตปิดสองดื่มอาซีดื่มค่ะ
สี่ดื่มค่ะ ขออนุญาตค่ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่ดื่มครั้งที่สองค่ะ และสี่ดื่มครั้งที่สามค่ะ
ห้าดื่มค่ะขออนุญาตห้าดื่มค่ะห้าดื่มที่โต๊ะยี่สิบสองค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะห้าดื่มครั้งที่สองถ้าไม่มีใครสู้ขออนุญาตไปห้าดื่มครั้งที่สามปิดจบที่โต๊ะยี่สิบสองค่ะเชิญครับเชิญค่ะ
ห้าดื่ม โอ้ดี ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ เออ
สามเก้าสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ สามเก้า ห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
เออมีโต๊ะละสู
หกดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะหกดื่มแล้วจ้ะ
หกดื่มครั้งที่สองค่ะ
เออ
มีใครสู้ไหมคะ หกดื่มครั้งที่สามค่ะลงโต๊ะสิบสามค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่ะห้าแปดสองดื่มสตาร์ทที่สองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะสองดื่มครั้งที่สองค่ะมีใครสู้ไหมเอ่ยขออนุญาตปิดจบโต๊ะยี่สิบสองอีกสักหนึ่งคนครั้งสุดท้ายสามดื่มเชิญค่ะสองดื่มเชิญค่ะสองดื่มค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ป๊าดแม่แม่ สะออนคักบ่จ้าสะออนคักบ่มื้อคืนนี้ลานฟินคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แตก คนล้นร้านพี่น้องเอ้ยได้นั่งฮอดหน้าร้าน สะออนหลายสะออนหลายสะออน ลูกค้าประมูลดริงก์ให้ลูกลูกบาร์โฮสพี่น้องจ้องผู้ใดพี่น้อง แม่แม่จ้องผู้ใดไว้ จ้อง F ใด F ใดถูกตาต้องใจแม่แม่จ้องไว้เด้อจ้า บัดยามไปเราสิบ่ได้ไปเลือกยาก สำหรับสาวบึงกาฬเห็นอยู่เดะมีคนถูก ถูกตาอยู่ มีคนเตะตาต้องใจสาวบึงกาฬอยู่พี่น้อง F ห้าสิบสาม ตาฮักตาแพงเป็นตาเอาะตาแอะพี่น้อง ประมูลคักประมูลแหน่เนาะ แต่ว่าไปก็จักสิไปได้น้องมานั่ง น้องพะนะว่า โอ๊ยอยากอายเดะ สิได้ลูกมานั่ง อั่น ดูแล take care บ่ เขาเจ้าคือประมูลหนักแท้พี่น้องเอ้ย ตั้งว่าสามสิบดื่มเอาโลด สามสิบดื่มเป็นเงินเท่าใดล่ะพี่น้องพู้นน่ะ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าพู้นน่ะ ป๊าด สะออนแท้น้อ เฮ็ดจั่งใดสิไปสู้เพิ่นได้เนาะพี่น้อง เอ้า ขนาดมื้อแรกยังปังส่ำนี้ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่สองปังปังขึ้นไปอีกเนาะจ้าแม่แม่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดยอดของความมันสมองในการเฮ็ดธุรกิจพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะที่เขาว่า การที่มักไปเที่ยวบ่แม่นว่าสิมักไปแต่อย่างเดียวเดะเนาะพี่น้อง ไปแล้วก็หาประสบการณ์ ไปศึกษา ศึกษาแล้วรู้ว่าเจ้าของไปแนวใดได้ก็มาเฮ็ดธุรกิจต่อยอด ไม่ใช่ว่าคนจะไปเที่ยว จะไปเฮ็ดแต่แนวเดียวแม่นบ่พี่น้องว่าน่ะ เป็นจั่งใดมื้อนั้นถูกยัดเยียดความเป็นเกย์เป็นกะเทยให้ มื้อนี้มาเป็นเจ้าของร้านบาร์โฮสพี่น้อง โดยความถูกยัดเยียดจัดมันซะเลย เปิดบาร์โฮสซะเลยซั้น โอ้ จั่งแม่นสุดยอดแรงแม่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะพี่น้อง เอ้า เฮงเฮงปังปัง ก็สิมีผู้คิดอิจฉาริษยาอยู่หั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเว้าความเป็นไปจริงจริงโลด บ่มีดอกว่าสิบ่คิด มันต้องมีผู้คิดล่ะว่าบักอันน้อยน้อยนี่ เอ้ย จั่งแม่นมันเก่งคักซะ กูซังมันปานใดมันแฮ่งรุ่งเรืองเจริญเจริญคัก ปะสิว่าอยู่เดะเนาะ มันสิมีคนว่าอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ เออ สำหรับเรานี่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยินดีและดีใจด้วยพู้นแหล้ว ให้เฮงเฮงปังปังขึ้นไปหลายกว่าเก่าอีกสิบเท่าพันเท่าร้อยเท่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียงสาวบึงกาฬยังบ่ทันได้ดีปานใดเด้อจ้า ยังเจ็บคออยู่จ้า รักษาเจ้าของอีกจักหน่อยก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าแม่แม่สวัสดีจ้า